วันนี้นะผมได้ลงเผือกหอมเอาไว้ เผือกหอมเนี่ยมันเป็นพืชที่มีแคลเซียมสูงมากเลยนะ จะช่วยบำรุงกระดูกบำรุงฟันนะ แล้วก็มีวิตามินหรืออื่นๆอีกเยอะมากมายนะที่เสริมสร้างให้กับร่างกาย ให้มีความแข็งแรงนะ มีสารอาหารอร่อยจากเผือกด้วยนะ ที่สำคัญนะ เป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยนะ เผือกหอมนะ สามารถทำได้หลายอย่างเลยก็คือข้าวต้มเผือกกระดูกหมูอ่อนทรงเครื่อง พูดแล้วก็น่ากินนะ หรือว่าเป็นเผือกกวนก็ได้นะ นอกจากนั้นนะเป็นพืชทางเศรษฐกิจอีกด้วย เราปลูกเพื่อสำหรับใช้ในการบริโภคเป็นหลักนะครับนะตั้งแต่อดีตนะ ตั้งแต่ในอดีตดึกดำบรรพ์เขาก็มีขุดเผือกขุดมันกินนะ แทนข้าวได้ด้วยนะ เผือกหอมเนี่ยเป็นพืชล้มลุกอายุยืนนะฮะ ลำต้นตรง มีหัวใต้ดินสะสมอาหาร ก้านดอกอวบใหญ่สั้น ดอกตัวเมียแล้วก็ดอกตัวผู้มีขนาดเล็กอยู่แยกกันบนแกนช่อนะครับ ดอกตัวเมียสีเขียวอยู่โคนนะครับ ส่วนดอกตัวผู้สีขาวจะอยู่ที่ปลาย ฤดูที่ปลูกเผือกนะครับนะในประเทศไทยเนี่ยปลูกได้ทั่วทุกภาคนะแล้วก็ทุกฤดูกาลตลอดทั้งปี ซึ่งถ้าเป็นแหล่งที่มีน้ำชลประทานดีเนี่ยเกษตรกรที่ปลูกเผือกเนี่ยจะปลูกเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่โดยทั่วไปนะครับการปลูกเนี่ยจะนิยมปลูกต้นฤดูฝนหรือประมาณเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนเนี่ยกำลังดี แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงฤดูแล้งหลังจากการทำนาเดือนมกราถึงกุมภานะปลูกมากในสภาพพื้นที่ดอยอาศัยน้ำฝนนะ มีบางท้องที่นะ ปลูกในสภาพพื้นที่ลุ่มหรือที่นาฤดูแล้งก็มีนะ ตอนนี้สามารถที่จะปลูกได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ เราจะต้องดูระบบน้ำนะ ที่นี่เป็น น้ำบาดาลใช้น้ำบาดาลเนี่ย ปัญหาที่เจอก็คือพวกตะกันตะกอนที่จะคอยทำให้ท่อน้ำหยดอุดตันนะ ที่นี่จะใช้น้ำหยดนะครับ ใช้น้ำบาดาลเป็นหลักนะสิ่งที่เจอก็คืออีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือหญ้านะ หญ้ารกมาก หญ้าขึ้นเร็วมากนะครับ นะ เราจะต้องทำ แสแลนคุมเอาไว้ด้วย เพราะว่าเขายังเล็กอยู่นะครับ แดดเนี่ยคือปัญหาสำคัญนะที่ทำให้เกิดโรคใบไหม้นะครับ